สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ การงาน ไพ่ใบนี้ถือเป็นตัวแทนของความสำเร็จเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่เก่งในด้านธุรกิจ มีความสามารถ มีหัวการค้า มีความเอาจริง เป็นคนมีระเบียบแบบแผน หากคุณหากคุณเป็นผู้หญิงก็คือผู้หญิงที่มาดมั่นน่ะ เป็นนักธุรกิจหญิงที่เก่งกาจ อีกในกรณีหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณ นะคะ ก็ขอให้คุณฟังคำแนะนำของเขา เขาอาจจะมีทักษะมีไหวพริบในการลงทุน เขาจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในด้านธุรกิจนะคะ การเงินหนึ่งเหรียญเลยนะ คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ทางการเงิน มีโอกาสจะมีโชคหรือได้รับผลตอบแทนของการลงทุนของคุณแบบชนิดที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวลาที่ดีนะ ในการที่คุณอาจจะได้สร้างวางแผนหรือ เหมือนกับ สร้างแผนอะไรบางอย่างนะคะสำหรับ ความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว อาจจะ วางแผนการออมแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สุขภาพคุณได้เปรียบทุแปดถ้วย หากใครนะคะที่กำลัง ใช้เวลามากเกินไปกับเรื่องที่ เรื่องลบๆนะคะ เรื่องแย่ๆ มันอาจจะส่งผลเสียให้กับสุขภาพคุณได้นะ พยายามเปลี่ยนโฟกัสตัวเองนะคะ มีทัศนคติไปในทางที่บวกไว้ก่อน มันจะได้ช่วยสุขภาพเราด้วยนะคะ คิดดีไว้ก่อน คิดบวกไว้ก่อน สร้างวันดีๆให้กับตัวเอง ทำให้ชีวิตของเราได้ดีขึ้นค่ะ ดึงตัวเองไปในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะคะ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง มันจำเป็นมากนะ ไพ่และพี่เห็นคู่นี้เขาอยากจะบอกว่านะคะ เขาอยากสื่อว่าสำหรับใครที่กำลังดิ้นรนหางานใหม่ หรือเจ็บป่วยอยู่ ติดอยู่กับความทุกข์นะคะ จากการเลิกรากัน ก่อความวุ่นวายในชีวิตแบบนี้ เขาอยากให้คุณได้รู้ว่า เฮ้ย มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคุณก็ผ่านมันไปได้นะคะ เดี๋ยวคุณก็ได้รับชีวิตใหม่ วิถีการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยพบมาก่อนนะคะ คุณจะได้เจอแบบนั้น คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆในไม่ช้าด้วย เดี๋ยวคุณก็คลายความตึงเครียดและความไม่มั่นคงออกไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้อยู่ห่างจากอิทธิพลอะไรที่มันเป็นมลพิษที่คุณไม่ต้องการทั้งหมดได้นะคะ แต่ตอนนี้ขอให้คุณได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน บางคนนะคะมีโปรเจกต์งานสำคัญเนี่ยรอคุณอยู่นานแล้วนะคะ รอให้คุณไปสะสางไปทำให้สำเร็จนะคะ เปลี่ยนโฟกัสไง เอาโฟกัสจากที่เรื่องแย่ๆเนี่ยเอาไปใส่ในกับงานมุ่งมั่นนะคะ มีความขยันเอาไปใส่กับตรงนั้นจะได้ประสบความสำเร็จทุ่มเทกับตรงนั้นดีกว่านะคะ ไพ่ใบนี้เขาอยากฝากบอกว่า อยากให้คุณปล่อยตัวเองให้เป็นที่รักบ้าง ที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นด้วยการรักตัวเองอะรักตัวเองแบบสุดหัวใจเลยนะรักตัวเองที่สุดน่ะคุณเคยไหมเคยรักตัวเองแบบสุดๆไหมได้ค่ะ ฟังหัวใจของตัวคุณเองฟังอารมณ์ฟังความคิดและซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง แสดงออกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ยิ่งเรารับรู้ความรู้สึกของเรามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็ตอบสนองต่อความรู้สึกเหล่านั้นได้เหมาะสมมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะในอดีตของคุณนะคะที่ผ่านมาของคุณเนี่ยอาจจะคุณอาจจะทำงานหนัก เกี่ยวกับ balance ตัวเองนะสร้างสมดุลให้กับตัวเองทั้งทั้งด้านทางโลกและทางธรรม นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณผ่านมาได้แล้วแล้วคุณก็เข้าใจใน ในเรื่องของธรรมะ คุณเข้าใจในกระแสของธรรมะที่ไม่เคยหายไปจากคุณเลยแม้แต่เวลาช่วงที่คุณทำงานในชีวิตประจำวัน การมีสตินะคะการครองสติอยู่ตลอดเวลาการเจริญสติสมาธิปัญญาเนี่ยไม่เคยเสื่อมคลายไปจากคุณเลยแม้ว่างานคุณจะหนักเท่าแม้ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนก็ตามคือ จิตใจคุณไม่เคยสั่นคลอนเลยนะคะไม่ว่าอะไรมากระทบคุณหนักๆนะคะแต่กลับรู้สึกเบาสบายภายในมากกว่าเป็นไหมแบบนี้ ไพ่ก็บอกว่าคุณผ่านมาได้แล้วนะคุณ balance ทั้งทางโลกทางธรรมได้แล้วนะคะ หากคุณเป็นคนที่ทำงานแบบเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานน่ะขยันขันแข็งแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าขอให้คุณทำแบบเนี้ยดีแล้วขอให้คุณทำต่อไปนะทำแบบนี้ดีแล้วนะนะคะทำให้เป็นปกติอย่างเนี้ยดีแล้วนะคะเพื่อที่คุณจะได้มองเห็นปัญหาจากมุมต่างๆได้ง่ายๆนะคะ คือเหมือนกับความชำนาญไงคุณชำนาญนะคุณก็จะรู้ว่าอ๋อมุมนี้มันผิดอันนั้นมัน ไม่ดีอะตกแต่งใหม่ซิปรับปรุงหน่อยพัฒนาคุณจะรู้อ่ะคุณจะรู้ทุกจุดทุกมุมอุดรอยรั่วเก่งแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจที่สุดเลยในอนาคต ไม่เพียงแต่ จะทำสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในอนาคตแค่นั้นนะแต่ยังสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะคะเหมือนกับคุณได้เป็นแบบอย่างให้เขาอีกด้วยนะคะ ต่อมา เอ่อเหมือนคุณจะได้อุทิศเวลาให้กับการอธิษฐานการสวดมนต์ภาวนามากขึ้นนะคะ จิตใจคุณข้างในเขาเรียกร้องเขาเรียกร้องหาความสงบ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับถ้าคุณนับถือศาสนาพระเจ้าก็เหมือนกับพระเยซูพระคริสต์พระมูฮัมหมัดอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นชาวพุทธก็พระศาสดาของเรานะพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเหมือนกับสวดมนต์ภาวนาเราจะได้รู้สึก อยู่ใกล้กับพระองค์ท่านนะคะหรืออีกในกรณีหนึ่งก็หมายถึงว่า คุณจะได้แสดงความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับลูกหลานกับเด็กน้อย พ่อกับแม่กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะได้ได้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ขออย่าได้ละเลยการอธิษฐานนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีเวลาอธิษฐานมากขึ้นกว่ากว่ากว่าที่เคยมากเลย เพื่อที่คุณจะได้สร้างสร้างสิ่งดีๆนะคะสร้างสิ่งดีๆพลังงานดีๆที่คุณประสบพบเจออยู่เนี่ยพลังงานดีๆนั้น อยู่ภายในของคุณเองเมื่อคุณทำเรื่อยๆปฏิบัติเรื่อยๆพลังงานดีๆก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะคะเป็นเหมือนกับเป็นพลังงานที่ แหลมคมมากขึ้นพลังจิตคุณก็จะแหลมคมมากขึ้นดังนั้นขอให้คุณ แบ่งปันสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าแบ่งปันจักรวาลศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่อยู่ภายในของคุณช่วงวันเวลาดีๆของคุณในการอธิษฐานของคุณเนี่ยแบ่งให้ผู้อื่นที่อยู่รอบข้างคุณด้วยนะคะเหมือนเหมือนกับเราไป ถ้าเป็น เหมือนกับเราทำบุญนะคะแต่ว่าอันนี้คือบุญก็คือเบาสบายข้างในสงบใครพบเจอคุณเขาก็จะรู้สึกเบาสบายไปด้วยแค่รอยยิ้มคุณน่ะสามารถช่วยให้เขามีความสุขได้สามารถให้พวกเขา คลายทุกข์ได้นะคะ เนี่ยคือการแบ่งปันนี่คือการแบ่งบุญนะคะ เป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะนับจากที่คุณฟังคลิปของไอไป เริ่มจากที่คุณฟังคลิปของไอไปเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยแหละนะคะสมมติว่าคุณฟังวันนี้ก็นับไปเนี่ยค่ะในในภายในสามสิบวันเนี้ย คุณจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาเช่น ใครอาจจะทำแบรนด์ใหม่สินค้าใหม่หรือเปิดร้านใหม่อาจจะเป็นร้านออนไลน์หรือร้านแบบของจริงก็ได้ที่แบบเปิดหน้าร้านนะคะ เหล่านี้สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณ มีเหตุผลบางอย่างจะจะทำให้คุณขับเคลื่อนนะคะมีเหตุผลในการขับเคลื่อนความหลงไหลในการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆคือคุณอยากทำอ่ะคุณมี passion ที่จะทำนะคะเนี่ยมันคือกุญแจสู่ความสุขนะ และมันจะทำให้ชีวิตคุณมีเป้าหมายมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ สำหรับคนมีคู่นะคะ เอ่อ คุณอาจมี มีอุปสรรคนะคะบนเส้นทางความรักของคุณเป็นไปได้ อุปสรรคอาจจะเป็นระยะทางก็ได้นะ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นจริงๆอ่ะ ในความสามารถของคุณมุ่งมั่นในความสามารถความพยายามของคุณแล้วก็ตัด ความกังวลทิ้งไปให้หมด คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณทั้งคู่มีความสัมพันธ์ ระยะไกลกันเหมือนกันนะ เหมือนกับอยู่กันคนละประเทศ แต่คุณกับคนรักของคุณต่างก็มีเป้าหมายตรงกัน คือเป็นหนึ่งเดียว ความคิดเหมือนกัน มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความรักที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครมีลูกแล้วเนี่ยนี่ก็อาจจะหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกำลังจะหวนกลับมา เพราะลูกของคุณต้องการความรัก เพราะลูกของคุณโหยหาความรักนะคะ แล้วความทรงจำในอดีตก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นทุกอย่างก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก จะกลายเป็นรักที่โรแมนติกอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือจะเหมือนกับ คุณอาจจะติดขัดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะยัง ไม่สามารถมาหากันได้ กรณีที่หนึ่งก็คือระยะทางนะคะ แต่ว่าคุณรักกันดีแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากระยะทาง ส่วนปัญหากรณีที่สองก็อาจจะเป็น ในทางทิศทางที่ว่าอาจจะแยกกันอยู่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้กลับมาหากัน เพราะว่า ลูกจะเป็นโซ่ จะเป็นอะไรบางอย่างที่จะทำให้พวกคุณได้กลับมาหากันอีกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ หากคุณเป็น single mom หรือ single dad เนี่ย คุณ อาจจะกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อตัวเองว่า เฮ้ย ตกลงแล้วเราต้องการอะไรในอนาคต เราต้องการสิ่งที่ดีกว่า เราต้องการสิ่งที่ มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากกว่านี้ อะไรเงี้ย คุณ คุณมีความคิดแบบนี้ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่จะ ทำให้แน่ใจว่า สิ่งที่คุณต้องการอยู่อ่ะ กำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ แล้วคุณก็กำลังลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่ ไพ่เขาบอกว่าดีแล้วให้ทำแบบนี้ต่อไป เป็นไปได้ว่าคนที่คุณเจออ่ะ บางคนเจอแล้วด้วยนะ ว่าคนคนที่คุณเจออยู่เนี่ยคือเขาคนนี้ตามตื้อตามจีบคุณอยู่ เขาเขาอยากที่จะปกป้องดูแลคุณ เขาเป็นคนที่มีอำนาจมีความมั่นใจ ไอมองเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่มั่นคงด้วยนะ มีความมั่นคง คือมันคือความสุข ความเข้าใจ คุณทั้งคู่เข้าใจกันนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามความเหมาะสมและกาลเทศะเหมือนกับว่า ถึงจะเป็น single mom แต่เอ่อ single mom single dad แต่คุณวางตัวดีมากอะค่ะ ให้เขาก็ให้เกียรติคุณ คุณก็ให้เกียรติเขา หากคุณกำลังหวังโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะเป็นไปได้นะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน เรียนรู้กันมากขึ้น นั่นก็อาจจะหมายถึงเอ่ออาจจะผูกข้อไม้ข้อมือ มีงานมั่น มีงานแต่งแบบนี้เป็นไปได้เลยนะ นะคะเนี่ย take action เขาจะเขา take action อยู่แล้วนะคะ เขา take action ปกป้องคุณดูแลคุณเนี่ย เขาจะ take action เข้าหาคุณนะคะ ดูแลใส่ใจบริการเป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะชอบคนที่ คนที่เป็น single mom single dad เนี่ยเขาดูแลตัวเองเก่งไง เขาอาจจะชอบแบบนี้ นะคะ เข้มแข็งอ่ะ คนเข้มแข็งนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ค่ะสำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไอก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนา สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ